เรามาดูภาพรวมของบ้านเมืองกันบ้าง บ้านเมืองในขณะนี้เข้าสู่ยุคการบริหารงานของนายกอนุทินชาญวีรกูล ซึ่งขณะนี้รอขั้นตอนการนำคณะรัฐมนตรีเข้าเฝ้าถวายสัตย์ปฏิญาณก่อนจะเดินหน้าสู่ขั้นตอนการแถลงนโยบายต่อรัฐสภา จากนั้นพวกเขาจะมีอำนาจเต็มแล้วครับ ระหว่างนี้จึงได้แต่ให้สัมภาษณ์และบอกว่าจะทำอะไรจะไม่ทำอะไรไปพลางก่อน ล่าสุดนายจตุพรพรหมพันธ์วิทยากรคณะหลอมรวมประชาชนได้ไลฟ์ ผ่านรายการชื่อประเทศไทยต้องมาก่อน จตุพรบอกอย่างนี้ท่านผู้ชมครับ จตุพรบอกว่าคาดว่านับตั้งแต่นายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีแถลงนโยบายย่อมถูกฝ่ายแค้นฝังหุ่นอย่างพรรคเพื่อไทยรุมถล่มอย่างหนัก เพื่ออะไรครับเพื่อจะทำลายคะแนนเสียงในการเลือกตั้งครั้งใหม่ แล้วก็เชื่อว่านายอนุทินจะรักษาสัญญาด้วยการยุบสภาภายใน4 เดือนหลังจากแถลงนโยบาย เพราะไม่อยากถูกตราหน้าว่าเป็นพรรคตระบัดสัตย์เหมือนพรรคเพื่อไทย ดังนั้นการรักษาสัญญาเนี่ยนะครับจะนำไปสู่อนาคตการเมืองในสนามเลือกตั้งที่จะมีขึ้น จตุพรจึงประเมินว่าช่วงเวลาไปถึง4 เดือนนั้นรัฐบาลต้องเผชิญหน้ากับแรงแค้นฝังหุ่นจากพรรคเพื่อไทยอย่างหนักหน่วง ซึ่งจะเริ่มปฏิบัติการถล่มตั้งแต่นายอนุทินแถลงนโยบายรัฐบาล ขณะเดียวกันพรรคประชาชนย่อมวิจารณ์นโยบายรัฐบาลอย่างเต็มที่เพื่อเปิดพื้นที่และแสดงตัวว่าเป็นฝ่ายค้านเช่นเดียวกัน สิ่งสำคัญหลังจากแถลงนโยบายไปแล้วฝ่ายค้านโดยพรรคเพื่อไทยก็คงยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจขย่มนายอนุทินอย่างเต็มที่ดังนั้นสถานการณ์การเมืองช่วง4 เดือนนี้จึงต้องจัดเต็มกันเพื่อเรียกร้องความเชื่อมั่นและสกัดสสไม่ให้โกลาหลย้ายออกจากพรรคไปหาสังกัดใหม่ในการเตรียมตัวเลือกตั้งครั้งใหม่ นายจตุพรพรหมพันธ์บอกว่าพรรคเพื่อไทยมีเดิมพันกับอนาคตการเมืองข้างหน้า อย่างไรก็ตามถ้ามีปัญหาขึ้นอาจมีการยุบสภาก่อน4 เดือนก็เป็นได้เพื่อเก็บเกี่ยวความนิยมทางการเมืองไว้ไปสู่การเลือกตั้ง นายจตุพรบอกว่าหลักการเป็นรัฐบาลนั้นต้องคิดเสมอว่าทุกวันคือการทำงานวันสุดท้าย จึงต้องทำงานกันให้เต็มที่ ดังนั้นนายอนุทินต้องไม่คิดที่จะอยู่ยาว เพราะจะเกิดอุบัติเหตุทางการเมืองอย่างคาดไม่ถึง สิ่งสำคัญการทำงานเต็มที่นั้นจะทำให้เกิดผลไปสู่การซื้ออนาคต ดังนั้นนายอนุทินย่อมไม่กล้าจะอยู่เกินกว่า 4 เดือน โดยเฉพาะเวลาจากนี้ไปจนครบ 4 เดือน จะถูกพรรคเพื่อไทยแค้นฝังหุ่น ฟาดฟันทั้งในสภา และทำนิติสงครามย้อนกลับเช่นเดียวกัน นี่คือการคาดการณ์ของจตุพรพรหมพันธ์นะครับ